เมนูไก่ต้มขมิ้นค่ะ อร่อยอร่อยแล้วก็มีประโยชน์อีกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาทุกคนมาทำเมนูไก่ต้มขมิ้น เมนูง่ายๆ พื้นบ้านง่าย ๆนะคะ ค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเนื้อไก่ค่ะ หั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย มีเกลือป่นค่ะมีขมิ้นนะคะ แค่เลทุบเอาค่ะ แล้วก็หัวหอมกับกระเทียมนะคะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ค่ะ ส่วนผสมมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำไก่ต้มขมิ้นกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำน้ำเปล่านะคะ มาเทใส่หม้อได้เลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียม ก็บุบๆเขาหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นขมิ้นค่ะ ตามด้วยเกลือป่น ค่ะหลังจากนั้นนะคะ แค่เลจะปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เดี๋ยวรอให้สมุนไพรของเราเดือดและส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ค่ะเมื่อเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ค่ะลงไปเลย เมื่อเราใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ ก็ให้ปิดฝาหม้อเลยค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ ถ้าเราคนเนี่ยจะทำให้เขาคาวค่ะ และไก่นะคะ เราต้องใส่ไปตอนที่น้ำเดือดแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถึงจะทำให้ไม่คาว ค่ะ ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำเดือดจนไก่สุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เปิดฝาหม้อคนได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวแค่เลนะคะ จะใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงค่ะ ในส่วนของพวกน้ำตาลนะคะ ใครชอบก็สามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องชิมรสก่อนนะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำปลา เพราะว่าเราใส่เกลือป่นลงไป ค่ะ เดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะ ค่ะก็ใส่น้ำปลาลงไปได้นะคะ นี่ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะพอดีแล้วค่ะเห็นไหมคะสีเหลืองๆก็จะออกแล้วนะเป็นสีของขมิ้นค่ะ ทำง่ายๆค่ะอร่อยนะคะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นขมิ้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะนอกจากจะไก่เอาไปทำต้มยำแล้วเอามาทำต้มขมิ้นก็อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ไม่ต้องใส่พวกใบโหระพาใบกะเพราอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะไก่ต้มขมิ้นแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะไก่ต้มขมิ้นค่ะน่าทานไหมคะสีเหลืองๆนะคะ ค่ะอร่อยค่ะ ค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะแล้ววิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ